ครับ ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ แฟนของช่องหนองแสง ชาแนลนะครับ เบิดสุผู้สุคน พ้อกับผมนะครับ บ่าวนี่นะครับ ได้นำเอาตัวเด็ดตัวดีนะครับ ตัวเด็ดๆ มาฝากพี่ตอนน้อง ฝากกับบรรดาเอฟซีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นทางในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ มามื้อนี้นะครับเนาะ ตอนบ่ายๆ ของวันที่ 31 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 มื้อนี้นะครับเนาะ ก็เป็นนิมิตหมายหนึ่งสำหรับคลิปสองคลิปที่ผมสิลงมื้อนี้ แล้วก็สิลงมาแล้วหว่างสองสามมื้อคืนหลังนะครับ เมื่อวานเมื่อก่อนนี้นะครับ คลิปเมื่อวานเมื่อก่อนนี้ได้จากเจ้คำนวณแม่นนะครับ เพิ่นคำนวณมาให้เก้าชุดเหมือนกันนะครับ เก้าชุดเหมือนกัน แต่ว่ามื้อนี้ได้มาจากทางเมืองอุดรนะครับ หวยผู้เพิ่นใจดีก็แล้วกันนะครับเนาะ เพิ่นใจดีเพิ่นได้ส่งมา แฟนคลับทางเมืองอุดรเพิ่นส่งมาให้ผมได้นำลงช่องหนองแสงชาแนลเฮานะครับ เป็นตัวเลขตัวเบอร์ตัวใดนั่นนะครับ นอกจากจังค่อยเบิ่ง อดสาเบิ่งซะก่อนนะครับ ซ้ำซ่า ให้ได้เวลาจักหน้อยหนึ่ง อันนี้เฮาก็นาทีไปปลายจักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จังใดก็อดสาฟังนะครับ อดสาฟัง เพราะว่าใจเย็นคือน้ำลวกไก่ <laughs> เนี่ยครับ ช่องเฮาก็ช่องใหม่ๆ นะครับ ช่องเปิดใหม่ๆ ยังบ่ทันได้โป่งฮอดขนบัว <laughs> ฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้อง จังใดก็กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง มากดลงหน่อย เตือนยามผมลงคลิปนะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้เก่งปานใดนะครับ จังใดก็ขออภัยหลายนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นเกิดการรำคาญ <laughs> สำหรับผู้เพิ่นสิรำคาญนะครับ ก็จั่งวาดว่าแหละเนาะ ค่อยเป็นค่อยไป อันใดก็บ่มีที่สิเก่งมาตั้งแต่กำเนิดดอก ต้องฝึกเอา ฝึกเอา หัดเอานะครับ สำหรับทวนความหลังจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ หวยคลิปก่อนที่ผมได้ลงไปนะครับเนาะ ของเจ้คำนวณแม่นนะครับ เพิ่นได้มาเก้าชุดนำกัน บ่ว่าสิเป็นทั้ง 06 01 07 16 11 17 26 21 27 เพิ่นว่าเน้นไปทางล่างครับ บนก็จะน้อยๆ นะ พอได้ฟังสำหรับบนนะครับ อันนี้ก็ บ่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ พอมีเวลาก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ มักตัวใดก็เลือกเอานะครับ มักตัวใดก็เลือกซื้อ อย่างละใบละใดไปนะครับ พอได้ฟัง เพราะว่าเฮาบ่ถือว่าการพนัน เฮาซื้อรัฐบาลนะครับ สนับสนุนรัฐบาล เงินภาษีก็บ่ได้ไปไส เงินก็เข้ารัฐบาล รัฐบาลก็ผันหมุนออกมาพัฒนาสร้างสาประเทศเฮาคือเก่านั่นล่ะ <laughs> สำหรับนะครับ ใส่ละ เขียนไว้อยู่บ่หั่น สำหรับหวยดังทางเมืองอุดรนะครับ ก็ได้มาแล้ว สำหรับที่จริงก็ได้มาแต่เช้าพุ้นละ แต่ว่าก็ว่าจักยากอีหยังนะ ไปไฮ่ไปสวน ไปไฮ่ไปนา อย่างนำข้าวนำน้ำแหน่ก็วาดว่าล่ะเนาะ คนผู้เดียว ตัวผู้เดียว <laughs> ก็มี ฟังเอาเด้อครับเด้อ ฟังไว้ มีปากกาจดได้ก็จดนะครับ เตรียมจดสำหรับการบ้านที่เฮาสิส่งมื้ออื่น <laughs> มีสามตัวเพิ่นก็ได้มา 871 นะครับ 871 นะครับ กับ 61 แล้วก็ 70 นี่คือตัวเด็ดเพิ่นนะครับ เด่นไปที่ 70 นะครับ สำหรับตัวกันก็มี 27 21 นะครับ นี่ 27 21 นี่ก็คือหวยท่านใจดีนะครับ หรือว่าท่านผู้ใจบุญนะครับ เพิ่นได้ส่งมาให้ทางช่องหนองแสงชาแนลเฮาได้มาลงคลิปนะครับ ให้พี่น้องให้จัก ให้พี่ให้น้องได้ตัดสินใจ ให้พี่ให้น้องได้เลือกซื้อเลือกหา <laughs> ทันก็ซื้อเด้อ หากว่าบ่ทันก็รอไปงวดหน้านะครับ หากว่าบ่าวเหิมได้มาจั่งใดก็สิมาลงคลิปบอกกับพี่กับน้อง บอกพี่บอกน้องคือเก่าหั่นละ <laughs> เอาเบิ่งเอากันแล้วกันครับ ตัวเลขตัวหวย เห็นบ่ครับ ชัดเจนบ่ครับ มี 871 61 71 ครับ ตัวกันก็มี 271 21 นะครับ นี่ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 11 ปี 2565 นะครับ นี่คือตัวเลขตัวเบอร์นะครับ ที่ทางท่านผู้เพิ่นใจบุญนะครับได้ส่งมาให้ เนี่ย เทียบใส่กันนะครับ เนี่ย ที่ผมลงคลิปไปหว่างวานเมื่อก่อนนี่ครับ ก็ว่ามันตัวเดียวกัน บ้านผู้เดียวกัน <laughs> คำนวณ อันนี้หวยเจคำนวณนะครับ คำนวณแม่นเพิ่นได้มา หวยเจคำนวณแม่น มี 06 01 07 16 11 17 เพียงคือขาออกเนาะ คือขีดทับไปเนาะ สั่น 06 กับ 07 แจ้งให้กับบรรดาแฟนๆ ช่องนะครับเนาะ ก็คือ 06 กับ 07 โอ้ย สั่นจังหน่อย <laughs> 06 07 นี่ ความชอบส่วนตัวของผมนะครับ ของบ่าวเฮิมเองนะครับ บ่ค่อยมักปานใด 06 มันก็ออกแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยขีดทับไว้ หากว่าพี่น้องมักก็จัดตัวเนาะ บ่ได้ว่าเด้ล่ะ <laughs> เลขเก่าชุดนี้เข้าดีๆ เด้ เข้ามาสองสามงวดติดต่อกันครับ งวดนี้ก็เข้ามา ว่าถ้าเข้ามามื้ออื่นเนาะ มื้ออื่น <laughs> มื้อนี้ก็มาตัวนี้ล่ะครับ งวดวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน ก็มา 06 01 07 11 16 17 26 21 แล้วก็ 27 ครับ อันเดียวกันนะครับ ซ้ำตัวเดียวกันเด้ อันนี้ 71 61 70 นะครับ โอ้ ก็ค่อนข้างสิอันเดียวกันหมดเนาะครับเนาะ ด้วยความบังเอิญ หวยคนละที่ หวยคนละหมู่ หวยคนละที่ หวยคนละบ้าน <laughs> ดันมาตรงกัน ถือว่าตัวเลขตัวเบอร์นะครับ เอาอย่างแน่นอนบ่ได้นะครับเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน จั่งใดก็ให้พี่น้องแฟนช่องหนองแสงชาแนลเฮาโชคดีหมดสุผู้สุคนเด้อ มื้ออื่นนะครับ เวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่ง บ่าย 4 <laughs> รู้จักกัน ไผสิเป็นหมู่เป็นจ่า ไผสิโชคสิหมาน สำหรับผมจัดไว้แน่อยู่ดอก แต่ว่าหั้นบ่คักปานใด <laughs> ขอว่าทุนหน่อยหอยหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ แล้วก็อวยพรให้พี่น้องแฟนช่องหนองแสงชาแนล เมิดสุผู้สุคน เมิดสู่หม่องสู่ที่ เมิดสู่หม่องสู่แก่ มีความสุขโชคดี ตลอดปีแล้วก็ตลอดไป เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยเบิดสู่สุคนเด้อครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ